ไม่จำเป็นต้องเอาชุดราคาแพงแบบเนี้ยมันไม่เหมาะกับคนอย่างเธอหรอก
พรุ่งนี้ตอน10 โมง แล้วผมจะรอนะ
แต่ถ้าเขารู้ว่าเราเป็นแค่สาวใช้ เขาคงไม่ทำดีกับเราแบบนี้แน่
เรารู้จักกันมาตั้ง2 เดือน เราลองมาคบกันดูไหม
เราอย่าเจอกันอีกเลยนะคะ
นี่เธอไปไหนมา แล้วทำไมถึงเอาชุดที่ฉันให้คิมใส่อ่ะเอาไปใส่แบบนี้อ่ะ
ไม่มีอะไรหรอกค่ะพี่แอน หนูคิดว่าชุดนี้มันหลวมก็เลยให้อิงฟ้าไป อิงฟ้าเขาจะได้มีชุดสวยๆใส่บ้างไงคะ
ไม่จำเป็นต้องเอาชุดราคาแพงแบบเนี้ยให้แม่บ้านแบบมันใส่หรอก ไปถอดออกซะ แล้วเดี๋ยวฉันเนี่ยจะเอาชุดไปแก้ให้ชุดราคาแพงแบบเนี้ย มันไม่เหมาะกับคนอย่างเธอหรอก
ค่ะ ได้ค่ะ
เป็นไงบ้าง ได้ทำให้ไอเกลียดหรือเปล่า
ทำค่ะ แต่ว่าเขาอยากนัดเจอฉันอีก ขอโทษนะคะ ที่ทำไม่สำเร็จ
ไม่เป็นไร ถ้าเขานัดมาอีก เดี๋ยวฉันจะส่งเธอไปอีก ฝากด้วยนะ
แต่ถ้า คุณแอนกับคุณไอซ์รู้ความจริงเข้า คุณคิมจะทำยังไงอะคะ
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน ไว้ถึงเวลาค่อยคิด แต่ตอนนี้เธอช่วยฉันไปก่อนนะอิงฟ้า อ๋อ แล้วถ้าคุณไอนัดมาอีก เธอไปแทนฉันได้เลยนะ จนกว่าคุณไอนั่นจะถอดใจ เธอเป็นเหมือนน้องสาวที่ฉันไว้ใจที่สุด เราแทบจะโตมาด้วยกัน ฉันขอร้องนะ ช่วยฉันหน่อยนะ
ค่ะ คุณคิม ทำไมฉันต้องมาทำเรื่องวุ่นวายแบบนี้ด้วยเนี่ย ฮัลโหลค่ะ
พรุ่งนี้ตอน10 โมงเดี๋ยวผมไปรับนะ
เออคือ ฉันไม่ว่างอะค่ะ
ถ้าไม่ว่างงั้นผมบอกพี่แอนว่าผมจะเข้าไปรอคุณที่บ้านดีไหม เดี๋ยวเราไปกินข้าวเย็นด้วยกัน
งั้นไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวฉันออกไปหาคุณแทน งั้นพรุ่งนี้10 โมง เดี๋ยวฉันโทรหานะคะ
แล้วผมจะรอนะ
ค่ะ
วันนี้เราไปช้อปปิ้งกันดีไหม หรือว่าจะไปดินเนอร์ที่โรงแรมดี ผมรู้จักเชฟโรงแรม5ดาวเก่งๆเยอะเลยนะ
ไม่เป็นไรค่ะ ฉันไม่อยากช้อปปิ้ง แล้วก็เราสองคนทานร้านอาหารธรรมดาก็ได้ค่ะ
คุณแอนก็ดูเป็นไฮโซนะ แต่คุณเนี่ย ไม่เห็นจะติดหรูเหมือนพี่สาวคุณเลย แล้วนี่เราก็คุยกันมาตั้ง2 เดือนแล้วนะ ผมไม่เห็นคุณชวนผมไปช้อปปิ้งบ้างเลย
คือฉันไม่ได้อยากได้อะไรอะค่ะ
นี่เป็นของขวัญ ที่เรารู้จักกันมาตั้ง2 เดือน รับไว้เถอะนะ ถือว่า เป็นการแสดงความจริงใจจากผม
ที่คุณไอซ์ทำดีกับเราแบบนี้ คงเป็นเพราะเขาคิดว่าเราเป็นน้องสาวคุณแอน แต่ถ้าเขารู้ว่าเราเป็นแค่สาวใช้ เขาคงไม่ทำดีกับเราแบบนี้แน่ ฉันรับไว้ไม่ได้ค่ะ คุณเก็บไว้เถอะนะคะ ฉันขอตัวแป๊บนะคะ เดี๋ยวฉันมา
ทำบุญทำทานให้หน่อยครับ ทำบุญทำทานให้หน่อย
เนี่ยค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
เจอขอทาน เจอสัตว์เร่ร่อนทีไรต้องเข้าไปช่วยทุกทีเลยเนี่ย โชคดีจังที่ได้เจอคนดีๆแบบนี้
ขอโทษนะคะ
เราลองมาคบกันดูไหม
ฉันว่า ฉันยังไม่พร้อมอะค่ะ เราอย่าเจอกันอีกเลยนะคะ